เนื่องจากว่าวันนี้เรามากินข้าววันเกิดอ๋อมนะคะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ นั่นก็คืออ๋อมจะถูกขอแต่งงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ขณะนี้อ๋อมไปเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็เตรียมมุมหาอะไรกันไปนะคะ ว่าจะถ่ายขอตรงไหนดีนะจ๊ะ
คือมีแผนไว้ในหัวยังว่าจะต้องทำยังไง
เรากะว่าเดี๋ยวเราจะยืนเหมือนถ่ายรูปรวมนะครับ ค่อยขอตอนนั้นครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะคะ ห้องเลอนอร์มังดีนะคะ แต่งตัวสวยงามกันทั้งคู่นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เรามากินข้าววันเกิดอ๋อมนะคะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ นั่นก็คืออ๋อมจะถูกขอแต่งงานในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ว่านางรู้หรือยังเพราะเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าอยู่แล้วช่างทำหน้าพูดว่าอ๋อมยืนอยู่ใช่ไหมแล้วก็พูดว่าเนี่ยดูสิคนถูกขอแต่งงานยืนอยู่ตรงนี้
อ้าว
เออ ก็คือว่ารู้แล้ว แล้วทุกคนก็ห้องก็คือเงียบมากเป็น dead air แล้วฉันก็บอกพี่จุนว่าพี่จุนโอเคคุยเรื่องอื่น
เออคุยเรื่องอื่น
หลุดพูดไปแล้วเรียบร้อยก็คือเลยคิดว่าน่าจะรู้แล้วนะคะหรือเปล่า เพราะว่าการแต่งกายเราคือสีฟ้าสีชมพูแล้ว
บอกเลยนะ
สีขาว
ถ้าเป็นฉันฉันรู้เพราะตอนเนี้ยทุกคนเลยว่าคืออันนี้คือเอวาแต่งหน้าเอง แต่ว่าทุกคนคือจ้างช่างแต่งหน้ามา ซึ่งปกติเรากินข้าวเราแต่งหน้าเองก็จะว่า
เออ เข้าใจปะ
ยังไงพี่อ๋อมก็รู้
คือว่าวังอลังการมากเดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
reaction แต่ไม่เป็นไรเขารู้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันคือคนที่เขารักทำให้นะคะ
ไปค่ะไปกินค่ะอย่าเหยียบชุดข่อยนะคะ
เอ้ยเหยียบชุดพี่ออมเลยเมื่อกี้
เออนั่นไงว่าแล้วชุดมันยาวนิดนึง รู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมตอนนี้
ก็
จะเกิด process
นิดนึงนิดนึงละ
ขึ้น ความรู้สึกคือแล้วได้จัดเตรียมอะไรบ้างในสำหรับเซอร์ไพรส์ในวันนี้อะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณเอิญก่อนนะก็คนสำคัญเลยจะมีเอิญกับอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะช่วยเรื่องปรึกษาเรื่องแหวนเพราะพี่ไม่ค่อยถนัดเรื่องเพชรเลยเนาะแล้วก็เอิญเนี่ยก็จะคอยตามเก็บ checklist ให้คอยถามพี่โตทำนั่นยังคะทำนี่ยังคะเนาะเลยทำให้เอ่อคิดว่าน่าจะราบรื่นครับ
ลุ้นตื่นเต้นมาก ตอนนี้ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนว่าเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องอาหารเลอนองมังดีนะคะ ที่โรงแรมแมนดารินนะคะ ก็เป็นห้องอาหารที่อ๋อมชอบมากๆเลยก็คือจะมากินข้าวครอบครัวกันเที่ยงวันนี้นะคะ ก็มากันครบหมดเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวอรุณก็จะตามมาด้วยนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
เหรอ
แต่ป่าไม่กินเนื้อป่าต้องไปอยู่แล้วแต่ถ้ามันมี à la carte ถ้าอยากได้ à la carte อะไรเพิ่มก็ได้ก็ à la carte
หายอยากแล้ว
เหมือนป๋าบอกว่าป๋ายังเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
อยากแล้ว กินจนจะว่ายน้ำเป็นปลาแล้ว
ป๋าบอกว่าเบื่อมากไม่อยากกินปลาแล้วนะคะกินมาทั้งวี่ทั้งวัน
วันที่ผ่านมานี่โอ้โห
คำแรกนะคะมันจะมีอะโวคาโดอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีเหมือนมะเขือเทศ ตัวชูอร่อยตัวชูมีความกรอบ แล้วก็มีความแบบมันๆนัวๆแต่ว่าเอวาไม่ได้เอวาไม่ได้ชอบผักเท่าไหร่ก็ให้พี่เนยกิน
อ๋อ
ก็คือ
บรรยายเหมือนรู้เลย
ใช่ ไม่ก็ได้กัดไปคำหนึ่งแล้วที่เหลือให้พี่เนย
สุด
ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ห้องอาหารเลอนางมังดีทานวันเกิดออกครบ ยี่สิบเก้า ก็คือเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นอาหารอันแรกก็คือ amuse-bouche อร่อยปะเอวากินไปแล้ว
ทุกคนทุกคนกินหมดละ
เออ I I I
ส่วนแม่
On twenty and on twenty-fourth I be back to Phnom Penh.
ไม่นะตอนนี้ฉันอยู่ที่
มีความเป็นไทยอ่ะ
The first week of May. But you start to welcome City tour
ความเป็นไทย
this month, right?
Rhubarb ครับผมเป็น flavor ด้วย rhubarb แล้วก็จะมีเป็น จนก้าครับผมจะเป็นตัวถั่วครับจากประเทศฝรั่งเศสจะมีความพิเศษที่มีกลิ่นของพวกเอ่อ flowery ครับผมเป็นพวกดอกไม้นะครับผม แล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับตัว toast ที่มีอ่าตัวเป็น pistachio cream ครับผมทานคู่กันสามารถ spread ไปที่ตัว toast ได้เลยครับ
ฟัวกราเธอแล้วก็ใส่อะไรไม่รู้ใส่เข้าไป
แล้วในขนมปังเขาใส่อะไร
กิน
ถั่วที่มาจากฝรั่งเศส
rhubarb ไหม
rhubarb
ไม่รู้ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่าฝรั่งเศสครับ zucchini flower ครับ
ดี น่ากินไหม
น่ากินมากครับ
ซอสจะเป็นตัว
ยังอุ่นอยู่เลย
อืม
อาหารคอร์สแบบนี้คือที่ญี่ปุ่น
ที่กินอย่างนี้ง่ายไงญี่ปุ่นสามคอร์ส
ไม่ป่าต้องการอะไรไม่ป่าไม่ป่า
ไม่เดี๋ยวเล่าความตลก ความตลกคือป๋าเอวาแม่เขากลับจากญี่ปุ่นกันสามคน แล้วเอวาส่งเข้ามาในกลุ่มครอบครัวว่าเนี่ยเขาซื้อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งมาแบบราคาสูงก็คือประมาณสองแสนกว่าเยนก็คือหลายบาท แล้วพวกเราก็เลยเหมือนแบบอ้าวทำไมป๋าซื้อให้นางบอกว่าป๋าซื้อให้แล้วเราก็บอกทำไมป๋าซื้อให้ล่ะเพราะตอนที่เราช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นน่ะเราจ่ายเองเอิญก็เลยไปทวงจนสุดท้ายเราได้เงินกลับคืนมา
อ่า นี่ของพี่อ๋อม
ไปรับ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 ลุกไปรับ
อย่าเพิ่งมีของมีของวันเกิดด้วยนี่ ก็รวมเช็คนี่ไง มีของวันเกิดด้วยเปล่า
นี่ไงรวมเลย
รวมเลยนะพี่อ๋อม
ก็รวมเลยอ่าให้ครับเลย
เย้
อื้อหือ
หยิบไปเยอะมาก
เออหยิบไปเยอะมาก นี่หยิบไปเยอะมาก
เอวาคือได้เยอะกว่าทุกคนจ้ะ
เออใช่เอวา
รอเล่นนะเอาเอาเอา
เอาภาษีมาในนี้
โอ้ยมันหายหมดแล้ว
เอาสักวันหนึ่ง
อ่า
สองต่อ
กว่าจะถึงเจ้าของเงิน
เออฉันไม่ได้แล้วเนี่ย
ของเงินเอาไปแต่ซอง
นี่พี่ไปซื้อกองทุนให้ เดี๋ยวไปแบ่งกันนอกรอบ
ตอนนี้นะคะออมก็กินเสร็จแล้วนะคะ ลงมารอรับน้องอรุณนะคะ แล้วก็พาขึ้นมาที่ห้องอาหารนะคะ อรุณมาถึงแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขึ้นกินขนมกันนะคะ นี่ก็แวะมารับลูกคนเดียวนะคะ มารับน้องอรุณแล้วสุดหล่อของแม่ค่ะ สุดหล่อของแม่คือ
ขึ้นลิฟต์ครับ
สุดหล่อ
ชอบเห็นไหมบอกพี่เห็นไหม
ไปเลยพี่คิดไปได้ อรุณเห็นเรือไหม
เป็นนกไม่เคยขึ้นตรงนี้
เห็นเรือไหม สาวว่ายน้ำสุดหล่อของแม่มาห้องอาหารมิชลินครั้งแรกค่ะ
จริง
จริงๆเด็กเข้าไม่ได้ อันนี้เป็นเด็ก
พิเศษ
เด็ก
อันนี้ขวบหนึ่งนะคะ
ดิ้ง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 
แขนเป็นมัดมัดเลย
เมื่อกี้เราเตรียมอะไรไว้นะคะ
เราเตรียมว่าเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์ด้วยการเดินไปถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็
หามุมดี
แล้วก็มุมไหน
แอบถ่าย
ๆ แล้วก็แอบถ่าย มุมอย่างนี้ไหม
ถ่ายด้วยกล้องเนี้ยนะ
แล้วก็ตากล้องกดรัวๆอรุณให้กำลังใจ ขณะนี้อ๋อมไปเข้าห้องน้ำนะคะ เราก็เตรียมมุมหาอะไรกันไปนะคะ ว่าจะถ่ายขอตรงไหนดีนะจ๊ะ
อ่ะพี่โตตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ก็ไม่เคยขอใครแต่งงานเนี่ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องเคยอีกนะ ครั้งเดียวก็พอก็โอเคก็ตื่นเต้นดีครับ
เลิ่กลั่กหน่อยไหมเพราะไม่รู้ต้องทำยังไง
ก็เข้าใจว่าจะต้องยื่นแหวนให้
อืม
คอนเซปต์น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ที่เหลือก็ walk through เอาครับ
แต่ว่าตอนนี้คือมีแผนไว้ในหัวยังว่าจะต้องทำยังไง
เรากะว่าเดี๋ยวเราจะยืนเหมือนถ่ายรูปรวมนะครับ แล้วก็ค่อยขอตอนนั้นครับ
มาแล้วมาแล้ว
พี่เนทพี่เนทถ่ายถ่ายวีดีโอให้หน่อย
ได้ครับ นี่เขาจะให้ผมถ่ายครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้
อีกรูปนึงนะ กับป่ากับแม่นะครับ พี่โตอย่าเพิ่ง โอเคครับ
ความวุ่นวายนี้
ร้องไห้นึกถูก เดี๋ยวไม่ต้องร้องไห้ครับก็
เดี๋ยวไม่สวย
ฝั่งนั้นที่ฝั่งนี้เปล่ามายืนฝั่งนี้มันไม่สวยมายืนฝั่งนี้
โอเค ได้ครับก็ขออนุญาตป่าขออนุญาตแม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะครับขอพูดนะครับ ขออนุญาตหลบครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาตหลบนะครับ
อ๋อได้ป่ะหรือคุณไปอยู่แบบตรงนั้น
เออ take take สอง
ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า
อ่ะ take สาม อันนี้คือ real มาก
ขายออกแล้ว
ออมอมถ่ายอยู่
อ่าได้
ครับรอบใช่ไหมครับ
ได้ไหม
ก็
เอาพร้อมแล้ว
ขออนุญาตแม่นะครับ แต่งงานนะครับแต่งงานนะครับอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้ร้องทำไม
ปิติปิติครึ่งหนึ่งขององค์ฌาน ยกระดับสุขก็เป็นปฐมฌานเลย
พอดีเลย
ทางไว้ก่อนได้ไหม
ได้
นิดเดียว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 มือลงมาก่อนนิดเดียวนิดเดียว
ก็จะร้องเหมือนกัน
สวย เรามีรูปที่สวยแน่นอน
เพราะไม่มีคลิป
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเราแต่งก่อน
ได้แล้วครับได้แล้ว
ตอนนี้นะคะ real มากจริง ๆนะคะ นี่สดๆร้อนๆนะคะ สดๆร้อนๆนะคะน้องอ๋อมดีใจมากร้องไห้เดี๋ยวจะเราจะสามารถถ่ายได้หลายรอบเพราะว่าร้านนี้เป็นของเราแล้วนะคะก็จะแอบไปเรื่อยๆก็ได้รูปที่ดีที่สุดนะคะทุกคน
นี่ไงพิมพ์ถ่ายคู่อันนั้นพิมพ์หยิบภาพมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะฮะ
ขอบคุณนะครับ Congratulations อ่า
ของ birthday ผมห่อให้ไว้
ว้าว
ครับถือเลย
Congratulations
ค้างไว้นะฮะค้างไว้มองมองมองไปที่มือมองไปที่มือมองเออหัวร้อนนี่ค้างไว้นะค้างไว้นะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกรู้สึกไงบ้างอ่ะอันนี้คืออะไร
สัมภาษณ์หนูสัมภาษณ์หนู
วันนี้เหมือนเป็นไบโพล่าไปแล้วอะเมื่อกี้ร้องไห้นะคะ ดีใจ แล้วก็ตอนนี้หัวเราะแหละเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่สวย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อาจจะคอมเมนต์มา
แสดงความ
เรียกว่าแสดงความยินดีกับเราทั้งคู่นะคะ
แสดงความยินดี
ก็รอดู chapter ใหม่ในชีวิตของเราว่าจะเป็นยังไงให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ
อันนี้เจ้าสาวเหมือนกัน เจ้าสาวในวัยหกสิบ
อันนี้คือเพชรนะคะเพชรทั้งหมด
เดี๋ยวป๋าขอแต่ง
อันนี้คือกี่กะรัตจ๊ะ
อันนี้รวมกันน่าจะมันหลายสิบยี่สิบกะรัตได้
ยี่สิบกะรัต
ป๋าไม่ขอแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะคุกขอขอป๋าแต่งงาน
ไม่แม่บอกป๋าค่าสินสอดใหม่แม่ไม่คุ้มหรอกเช็คน้อยไป เช็คน้อยไป
หนูเอาได้นะอยู่หนูเขามองไป
หน้าเหมือนกันไหม
เออมองทางไหนอะเดี๋ยวลองอู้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 เอาละเอาไป
ปิดคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ AomOam Channel ด้วยนะคะทุกคน หวังว่าจะมีความสุขด้วยกันค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวรอดูคลิปวันแต่งงานนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เฮ้ยเออเนอะเย้
พอดีว่าขอน้องแต่งงานครับขออนุญาตก็เลยมาขออนุญาตอากงอามาด้วยครับก็ขออนุญาตครับ
มันเป็นสุขของข้าพเจ้า ได้มามีสีสุขโรคภัยไข้เจ็บไม่มี ได้มรรคได้ผลในนิพพานพร้อมบริวารกิจการจะทำอะไรก็รวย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 ไปเลย
ขอให้มีความสุข
ครับ
แล้วก็แล้วก็รักกันเข้าใจกัน
ครับ
จะมาให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้อยู่กับมีความสุขอยู่ต่อไปนะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเค
อ่าอ่าขอบคุณจะอายุยืนโรคภัยไข้เจ็บได้มี
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
สี่สี่ครั้งพร้อมบริวาร
จะต้องมาโกงมาจงบวช
ครับ
นะโอเค ดูแล้วก็ คนที่นะก็สังเกตก็ ก็ดูคนดี ก็ให้ดีตลอดไปนะ
ครับ
โอเคนะโอเค
ขอบคุณนะครับ
นะ มีอะไรก็มาคุยได้ นะตรงมาได้ สาระสำคัญที่เข้าใจกัน นะก็จริงใจกันซื่อสัตย์ต่อกันนะโอเค
ค่ะคุณนวลพูดเลยไหมคะคุณนวล
ก็เหมือนอากงนะอากง
อากงพูด
ครอบครัวเดียวกัน
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขก็มีสีสุข เดินทางโดยปลอดภัยทำอะไรก็ให้ร่ำรวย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  รักใคร่กันสามัคคีกัน
ก็ไม่ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับอากง
อืม
รักหนู เออขอให้ สมสุขสมหวังในชีวิตคู่นะลูกนะสิ่งสำคัญก็คือ อย่าหูเบาให้อภัยได้ยินอะไรก็ปรึกษาหารือกันเปิดเผยนะลูกเนาะ โชคดี